ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปาล์มพาทุกคนมาเที่ยวที่ Okinawa ค่ะ ตอนนี้ปาล์มถึงที่สนามบินแล้วค่ะ ทริปนี้ปาล์มเช่ารถขับนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังรอรถตู้มารับไปตรงลานเช่ารถอยู่ค่ะ ปาล์มเช่ารถจาก Hello Rent Car นะคะ อยู่ห่างจากสนามบินประมาณ 15 นาทีค่ะ คุณแฟนบอกว่าที่นี่ได้ดาวเยอะอยู่ แล้วก็มีรถให้เลือกเยอะด้วยค่ะ นี่เราก็ได้รถมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปอุมิคาจิเทเรสกันนะคะ เพราะว่าอยู่จากสนามบินแค่ 15 นาที เราก็เลยจะแวะตรงนี้ก่อนเลย วิวข้างทางก็คือสวยมาก ตรงนั้นมีเห็นเครื่องบินด้วยอะค่ะทุกคน
โอ้ ว้าว สวยเลยนะคะ Go go.
ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ปังก็จอดรถตรงลานจอดรถแล้วนะคะ แถวนี้บรรยากาศดีมากอะทุกคน ถ้าตอนเย็นกว่านี้น่าจะแบบชิลมาก ตรงไกลๆนั่นเป็นที่เราจะไปแน่เลย เนี่ยค่ะทุกคน วันนี้ก็รถเยอะอยู่
งาม
ที่เนี่ยเป็นย่านฮิตของชาวญี่ปุ่นเลยค่ะ ตอนที่ปามานักท่องเที่ยวเกาหลีก็เยอะเหมือนกัน เหมือนด้านหลังอ่ะเขาเป็นโรงแรมรีสอร์ทด้วยอ่ะ แล้วที่เนี่ยก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน สร้างเป็นเหมือน community mall สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนค่ะ มีพวกร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านขายของฝากเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ แล้วเขาก็ทำตัวตึกเป็นสีขาวตัดกับท้องฟ้ากับน้ำทะเลสีฟ้าคือมันสวยมากๆ
ไม่รู้นะเลย
เดี๋ยวเรามาเลือกร้านอาหารกันก่อนนะคะ มีเยอะมาก เลือกไม่ถูก ร้านนี้ก็น่ารักค่ะทุกคน เป็นเปล เนี่ยค่ะ เราสามารถมองลงไปเราก็เห็นวิวแบบนี้เลย สวยมาก โอเคค่ะ ปั๊มตัดสินใจเลือกร้านนี้แล้ว เพราะว่าน่ารักแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แล้วดูข้างบนเขาก็จะเป็นแบบเชือกสีๆอะไรแบบนี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะถ่ายรูปน่ารักดี โต๊ะสีฟ้ากับผ้าปูลายสก๊อตโคตรจะน่ารักอะทุกคนเบอร์เกอร์ที่ปั๊มสั่งมาแล้วค่ะทุกคน ใหญ่มากเลยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ นี่เป็นมื้อแรกของปาล์มที่ Okinawa เลยค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะคะกินเสร็จแล้วเราก็ข้ามถนนมาเดินเล่นริมทะเลกันค่ะทุกคน พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลยอะสวยมากเลยอะเนี่ยค่ะด้านเนี้ยก็จะเป็นสนามหญ้าแล้วก็มีดอกไม้เล็กๆ เดี๋ยวเราเดินลงไปริมทะเลกันนะคะ
น้ำใสแจ๋วเลยเห็นสาหร่าย นี่ค่ะทุกคนสาหร่าย สาหร่ายจริงๆอ่ะ ก็พวกนั้นก็คือสาหร่ายที่มันแห้งตายหมดเลยเหรอ นึกว่าเป็นมอบมอสอะไรอย่างเงี้ยสิ
เราถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน ปาล์มพักที่โรงแรมแกรนด์คอนซอร์ตนาหะนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโกคุไซโดริเลย อันนี้เรากำลังเช็คอินที่ reception อยู่นะคะทุกคน มา room tour กันค่ะ
Room tour เนี่ยชอบจังที่แบบโรงแรมมีกระจกบานใหญ่ให้ โอ้มันก็กว้างนะเนี่ย มีสองเตียงเหรอ กว้างขวางเลยนะเนี่ย มีโซฟาตรงนี้อ้าวแล้วไม่มีทีวี อ๋อทีวีอยู่ฝั่งนี้ วิวน่าจะเป็นไม่มีอะไรแน่ เป็นวิวเมืองเหรอ
ก็มีอันนี้คืออะไรอะคะ
เครื่องฟอกอากาศ
ตู้เย็น
มีน้ำให้ ตู้เสื้อผ้าที่เก็บของไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำ โอ้ยใหญ่เลยนะ มีอ่างอาบน้ำด้วย คือ มีอ่างอาบน้ำโหถือว่าเป็นโรงแรมที่ห้องน้ำใหญ่เลยค่ะทุกคน โซนล้างหน้านะคะ หัวปาล์มแบบผมมันมาก ก็มีไดร์ให้ ก็ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรก็มีให้นะคะ
เช็คอินแล้วก็เอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็มาเดินเล่นที่โกคุไซโดริกันค่ะ จากโรงแรมเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ที่เนี่ยเป็นถนนช้อปปิ้งสั้นๆนะคะ แต่ว่าคึกคักมากแล้วก็น่ารักมากสองข้างทางอ่ะมีร้านขายของฝาก ร้านค้าร้านอาหารเต็มเลย แล้วก็มีโรงแรมด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าโรงแรมในนี้ก็จะราคาสูงหน่อย ถ้ามาตอนเช้าอ่ะต้องน่ารักมากแน่ๆ นี่ปามาแวะดองกี้ค่ะแล้วก็จะกลับแล้ว สวัสดีเช้าวันที่ 2 ค่ะทุกคน เราเริ่มต้นวันด้วยการมา A&W สาขามากิมินาโตะค่ะ สาขานี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะจะตกแต่งเป็นแนวแบบเรโทรยุค 6070 น่ารักมาก สาวๆญี่ปุ่นมาถ่ายคอนเทนต์กันฉ่ำค่ะ มุมนี้นะคะเป็นมุมยอดฮิตเลยค่ะ ก็คือทุกคนต้องมาถ่ายรูปตรงนี้
เนี่ยเขาชอบถ่ายให้เห็นปะ
A&W นะคะ เราก็มาต่อกันที่ร้านบลูซิลค่ะ อยู่แบบไม่ไกลกันเลยค่ะ ขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงเลย แล้วร้านก็คือน่ารักอีกแล้วอะทุกคน เดี๋ยวเราไปสั่งไอติมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่เขาก็มีไอติมหลายรสมากๆนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นแบบให้ซื้อกลับบ้านได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีพวกสินค้าขายด้วยนะคะทุกคน น่ารักทั้งนั้นเลย นักท่องเที่ยวที่เนี่ยเขาชอบซื้อเสื้อแบบนี้กันค่ะ แล้วก็ใส่แบบเป็นแก๊งอ่ะ น่ารักมากอ่ะ กระเป๋ายีนใบเนี้ยน่ารักอะทุกคนอยากได้ อันนี้เป็นลูกอมนะคะ ก็จะเป็นรสต่างๆของไอติมบลูซิลนะคะ ปาล์มสั่งมาเป็น float ค่ะทุกคน เพราะว่าหิวน้ำ แล้วมันแบบน่ารักมากอะ แล้วไอติมก็อร่อยด้วยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ให้เราดูประวัติศาสตร์ตั้งแต่เริ่มเปิดจนถึงปัจจุบันเลย เนี่ยค่ะ สมัยก่อนก็คือนมโฟร์โมส มีใครทันบ้าง ตรงนี้ก็มีของขายอีกแล้วอ่ะ แล้วก็เจอกับกระเป๋าใบนี้อีกแล้ว คงต้องซื้อแล้วสินะ ตอนนี้เราก็ขับรถกันมาที่มิโนโตะกาวะ Stateside Town นะคะทุกคน ที่นี่มีที่จอดรถเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปาล์มอะไม่รู้พอขับมาถึงก็เลยจอดที่แรกเลย ยิ่งเข้าไปลึกๆอะค่าจอดรถจะถูกกว่านะคะ ที่เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเป็นที่พักของครอบครัวทหารอเมริกันค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบเป็นที่นิยมมาก แล้วก็น่ารักมาก มีพวกคาเฟ่ร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้ามือสองเยอะเลยนะ แล้วก็ยังถ่ายรูปได้แบบหลายมุมด้วยค่ะ ตอนที่ปามาส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมาก ส่วนชาวญี่ปุ่นก็จะอยู่ตามพวกร้านอาหารกันค่ะ วิธีจ่ายค่าที่จอดรถนะคะ เราก็จะต้องดูเบอร์ช่องที่จอดรถของเราก่อนนะคะ แล้วเราก็กดเบอร์ที่จอดรถของเราตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายเงินตรงนี้เลย
100 เยน
แล้วก็จ่ายเงินค่ะ แค่นี้เอง แล้วตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นที่กั้นล้อเอาไว้ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้จ่ายก็จะขึ้นมาแบบนี้ พอจ่ายแล้วตรงที่กั้นที่เป็นเหล็กก็จะลงมาให้เราสามารถเอารถออกได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ American Village นะคะทุกคน จริงๆอ่ะเขามีที่จอดรถด้วยนะคะที่เนี่ย แต่ว่าปามาไม่รู้ก็เลยจอดไว้ตรงห้าง เพราะว่าเห็นมีลานจอดรถเยอะเลย ตรงนี้เมื่อก่อนอ่ะเป็นพื้นที่ฐานทัพอเมริกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฮิตมากๆ เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ร้านขายของที่ระลึกในไวบ์แบบอเมริกันนะคะทุกคน มุมนี้ถ่ายรูปน่ารักมาก ทุกคนเห็นป๊อปอายไหมคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นคริสต์มาสแลนด์ค่ะทุกคน เหมือนว่านักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปตรงนี้กันเพราะว่ามันน่ารัก
Souvenir อืม
กลับมากินสเต็กเนื้อที่ห้างค่ะ อันนี้ก็เดินเข้าแบบว่ามั่วๆนะ อร่อยดีเหมือนกันค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 3 ค่ะทุกคน นี่ปามก็กำลังจะเอารถออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้เราจะย้ายโรงแรมกันแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวแวะมาหาอะไรกินที่โคคุไซโดริกันก่อน เราแวะมากินร้านนี้กันค่ะทุกคน โพทามะ ย่อมาจาก Pork Tomato แล้วก็โอนิกิริ เป็นข้าวปั้นสไตล์ Okinawa ที่ฮิตมากๆ ที่นี่เขาก็จะมีหลายร้านนะคะ แต่ว่าเราก็มาร้านนี้ ซึ่งเป็นร้านฮิตและรอคิวนานมาก ประมาณ 1 ชั่วโมงได้ แล้ววันนี้ก็คือแดดแรงมาก ฟ้าใส ก็จะมีที่นั่งกินให้เรานะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นข้าวปั้นไส้สแปมกับไข่นุ่มๆ แล้วก็ห่อด้วยสาหร่าย เป็น original นะคะ ส่วนท็อปปิ้งอื่นๆก็มีค่ะ ก็แล้วแต่เราจะเลือก ร้านนี้เขาจะทำอันต่ออันเลยค่ะ ก็เลยจะช้าหน่อย ในที่สุดก็ได้มาแล้วค่ะทุกคน นานมากจริงๆ ปามสั่งน้ำมาด้วยนะคะ เพราะว่าหิวน้ำมาก เนี่ยค่ะที่ปามสั่งมาเป็นแบบ standard นะคะ ก็จะเป็นไส้ไข่กับสแปม ส่วนของคุณแฟนจะเป็นโกยะเทมปุระนะคะ ก็คือมะระนั่นเอง เป็นของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ Okinawa นะคะ
โกคุไซโดริตอนกลางวันค่ะทุกคนวันนี้ปังจะย้ายเมืองแล้ววันนี้ปังจะเปลี่ยน โรงแรมแล้วค่ะ
วันนี้อากาศดีมาก ฟ้าใสกิ้งเลยอะหลังจากที่ครึ้มมาหลายวัน พอวันที่แดดออกก็แดดแรงใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินกันก่อนค่ะ ถึงร้านกาแฟแล้วค่ะทุกคน นี่ปังก็ search มาจาก Google นะคะ ชื่อว่าร้าน Coffee Standard ค่ะ ที่นี่ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะทุกคน ส่วนข้างในไม่มีที่นั่งนะคะ คือนั่งรอกาแฟได้แบบประมาณ 4 คนเองค่ะ มีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะเลย แล้วก็พอเราไปสั่งอ่ะ คุณลุงเขาก็จะให้เราเลือกเมล็ดกาแฟ แล้วเขาก็จะค่อยๆทำ ก็เลยช้านิดนึง ได้กาแฟมาแล้วค่ะทุกคน
อันนี้ชื่อ The Coffee Stand นะ มันเป็นแบบร้านกาแฟเล็กๆอะแล้วก็มีแบบเขาทำคนเดียวอะแล้วก็ทุกคนต้องนั่งรอสักพักหนึ่ง แต่ว่ากาแฟอร่อยมาก เนี่ยค่ะปามสั่งมาเป็นวานิลาลาเต้ใช่ไหม แต่ว่าเป็นเมล็ดเอธิโอเปีย ซึ่งอร่อยมาก ไม่ได้ติดเปรี้ยวเลย ถ้าใครไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวก็คือ มาที่นี่ได้เลย แต่ต้องรอนิดนึงนะ ของมันเป็นเมล็ดบราซิลค่ะทุกคน มันจะเป็นคั่วเข้มของปามเป็นคั่วกลาง
ถึงแล้วค่ะทุกคน มาถึงก็เจอคาเฟ่เลย น่ารัก ปามไปช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะทุกคน จริงๆเขาบอกว่าเป็นช่วงหมดฤดูฝนนะแต่ตอนที่ปามไปก็คือฝนตกไปแล้ว 2 วัน ฟ้าจะครึ้มๆแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าแดดออกอ่ะก็น่าจะสวยแบบมากๆ บริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นโขดหินแบบนี้เลย แล้วก็จะมีหาดเล็กๆ ถ่ายรูปได้น่ารักมาก เสียดายนะคะที่วันนี้ฟ้าครึ้มไปหน่อย ขึ้นไปชมวิวบนประภาคารกันค่ะ เตือนไว้ก่อนนะคะว่าเดินขึ้นเหนื่อยมากเหมือนกันนะ เพราะว่ามีบันไดวนขึ้นไปตั้ง 99 ขั้นน่ะ
ตอนนั้นเป็นแก๊งทัวร์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แหลมมันซาโมนะคะ ที่จะมีหินเป็นรูปช้าง ต้องเป็นตรงนั้นแน่เลยที่แบบ เขามุงกันอยู่ตรงนั้น
เคปมันซาโมนะคะ ไฮไลท์ที่นี่ก็คือหน้าผาที่เหมือนช้างตรงนี้ค่ะ เป็นจุดชมวิวที่ดังมากๆของ Okinawa เลยค่ะ ทะเลที่เนี่ยเป็นสีมรกตแบบนี้เลยทุกคน ถ้าเกิดว่าฟ้าใสก็น่าจะเห็นสีชัดกว่านี้ แล้วจริงๆที่นี่ก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆด้วย แต่วันนี้เมฆเยอะมากไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ซึ่งปังว่าที่เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ตรงทางเดินกับทุ่งหญ้าสีเขียวแล้วก็รั้วไม้ตรงนี้น่ารักมากเลยอะที่นี่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆ มีรถทัวร์จอดกันแบบหลายคันเลย ปามากินข้าวที่ food court ของที่นี่ค่ะทุกคน อยากลองชิมอันเนี้ยที่เป็นสาหร่ายพวงองุ่น สาหร่ายอันเนี้ยเป็นของขึ้นชื่อของ Okinawa นะคะปามาสั่งมาเป็นเซตนะคะ ในนี้ก็จะมีอุนิด้วย แล้วก็อันเนี้ยเป็นสีแบบขาวๆยืดๆอะปาไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะคุณแฟนอะชอบนะ บอกว่าอร่อยดี แต่ว่าปามว่าปามไปกินอย่างอื่นดีกว่า ไปโรงแรมกันค่ะทุกคน วิวระหว่างทางก็คือสวยมาก ทุกคนดูสิมีเรือด้วยอ่ะ อยากจะจอดรถแล้วก็แวะถ่ายรูปมาก แต่ว่าเดี๋ยวฝนตก นี่ปามาแวะที่ไดโซะก่อนนะคะ เพราะว่าอยากเข้าห้องน้ำมากปวดฉี่ไม่ไหว แล้ววิวตรงนี้ก็คือสวยมาก ถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน เป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก เช็คอินแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกันค่ะทุกคน ส่วนใหญ่คุณแฟนเขาก็จะเป็นคนจองให้นะ ปามก็จะได้เห็นห้องพร้อมทุกคนเนี่ยแหละ ตื่นเต้น
มืดตื้อๆเลยค่ะ ใหญ่โตมโหฬารนะ ว้าวแฟนสุดยอด อันนี้ก็ต้องเป็นชักโครกค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ มีอ่าง โอ้โห ห้องน้ำที่นี่ใหญ่มาก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน มีหวี cotton bud ไดร์เป่าผม ตู้เสื้อผ้าค่ะ อันนี้เป็นกระจกบานใหญ่มาก มีซิปเปอร์ ก็อันนี้เป็นเตียงนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นโซฟาทุกคนใหญ่มากอะ แล้วนี่ก็ทีวี มีตู้เย็นไหมอะ นี่ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็น ถ้วยชา
มีตู้เย็นค่ะ ไม่ได้ซื้อน้ำมาแช่เลย อันนี้ก็เป็นมุมกระจกอีก แต่นั้นก็เป็นทะเลค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้ว ตอนเช้าน่าจะสวย
มื้อเย็นก็มากินเนื้อย่างในโรงแรมค่ะทุกคน ร้านอาหารในโรงแรมก็ต้องจองก่อนนะคะ ปาล์มสั่งมาเป็นเซตแบบนี้ค่ะทุกคน อร่อยเลยนะ สวัสดีเช้าวันที่ 4 ค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย อันนี้เป็นห้องอาหารของโรงแรมนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ เรามากินอาหารเช้ากัน ปาล์มชอบจานบุฟเฟ่ต์ของที่ญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ เป็นช่องๆแบบนี้มันจะได้ไม่ปนกัน ที่ Okinawa มีดอกชบาเยอะเลยอ่ะ อันนี้ใช่ดอกชบาไหมนะ เรากำลังเดินไปชายหาดของโรงแรมกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่เราพักนะคะทุกคน แล้วก็เดินข้ามฝั่งมาก็จะเป็นชายหาด เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ไม่มีคนเลย เพราะว่าฝนมันตก เป็นชายหาดที่น่ารักแล้วก็เงียบสงบดีนะคะ มาอควาเรียมกันค่ะทุกคน ฝนตกไม่หยุดเลย โรงแรมที่ปาล์มพักอยู่ใกล้กับอควาเรียมมากค่ะ อย่าเรียกว่าใกล้เลย เรียกว่าอยู่ข้างๆเลยดีกว่า ซื้อตั๋วมาแล้วค่ะทุกคน ตั๋วราคา 2,180 เยนนะคะ โอกินาวาชูราอุมิอควาเรียมนะคะ มีทั้งหมด 4 ชั้น อันนี้เราลงมาที่ชั้น 3 แล้วนะคะทุกคน ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนปลาเล็กสีสันน่ารักหลากหลายสายพันธุ์นะคะ กับปะการังที่อยู่ในน่านน้ำ Okinawa เขาจัดเอาไว้น่ารักมาก พอลงมาชั้นต่อไปก็จะเป็นโซนฉลามวาฬค่ะทุกคน เป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลย ตู้ปลาขนาดใหญ่ที่มีน้องฉลามวาฬว่ายอยู่กับปลากระเบนยักษ์ค่ะ แล้วก็ยังมีโซนคาเฟ่ด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็จะเป็นแบบที่นั่งเป็นชั้นๆนะคะ ให้เราได้นั่งชมน้องว่ายน้ำไปมา ตู้ของจริงอ่ะปังว่าใหญ่กว่าในวิดีโอที่ถ่ายมานะคะ เนี่ยค่ะเวลาเทียบกับคนแล้วอ่ะก็จะเห็นเลยว่าแบบตู้ปลาใหญ่มากๆนะคะ แล้วฉลามวาฬก็ตัวใหญ่มาก ปลากระเบนเยอะมาก สวยมากทุกคน ส่วนโซนด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นพวกพื้นที่จัดแสดงสัตว์น้ำ ปลาโลมาพยูน แล้วก็มีศูนย์เพาะพันธุ์เต่าทะเลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่เมื่อกี้เราเดิน ออกมาจากทางนั้นใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็เราไปดูแมนาทีทางนู้น แล้วก็ยังมีข้างบนนู้นอีก ตรงนี้ก็จะมีฟู้ดทรัคด้วยค่ะ ไหนโลมา วันนี้ฝนตก นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลเลย หาดที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ ทำไมคนเยอะอยู่ตรงนั้นน่ะ เหนื่อย <laughs> เนี่ยวันนี้ฝนตก ถ้าไม่ตกน่าจะดีมาก
ตรงนี้เป็นศูนย์เพาะพันธุ์เต่าทะเลค่ะทุกคน มีเต่าเยอะมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวอยู่กันตรงนี้เยอะมากๆเลยค่ะ เราให้อาหารน้องได้ด้วยนะคะทุกคน
อันนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินไปดูดอลฟินกันนะคะทุกคน เหนื่อยแล้วอะแล้วฟ้าครึ้มมาก เรามาจากทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปทางนั้น
มีร้านฟู้ดทรัคน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะทุกคน
Okinawa โดนัทนะคะ ผู้ฮาวายโซดาใช่ไหมไอตรงสีฟ้ามันเป็นเยลลี่อะทุกคนอร่อย ส่วนอันนี้เป็นส้ม Okinawa ซึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้
นี่เราขับรถมากินกุ้งทอดกระเทียมนะคะ ร้านซูริเนาะแต่ว่ามาถึงเขาก็จะปิดแล้วอะเขาไม่ได้ให้นั่งกินข้างในร้านแล้วอะแต่ว่าเรายังสามารถซื้อแบบกลับบ้านได้นะคะ เราก็มาสั่งอาหารตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปรับข้าวด้านบนค่ะร้านเขาย้ายที่แล้วนะทุกคนไม่ได้เป็นแบบ food truck แล้วเนาะนี่เมื่อก่อนเขาจะเป็น food truck แบบนี้ใช่ไหม กินกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเที่ยวกันต่อค่ะ ที่นี่ก็คือ Rock Heart นะคะทุกคน หินที่เป็นรูปหัวใจอะ่ะแปลว่าที่เนี่ยสวย ทุกคนต้องมาถ่ายรูปที่นี่ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะทุกคนเดินยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีทรายเป็นเม็ดๆเต็มเลยอะตรงทางเดิน แล้วมันลื่นเหมือนกันค่ะ ต้องเดินดีๆนะคะ
มันต้องเดินขึ้นไปบนนู้นนะดิ
ถนนที่นี่วิวที่นี่สวยมากๆเลยอะเนี่ยทุกคนแดดออก พอแดดออกแล้วทะเลเป็นสีแบบนี้ค่ะทุกคนสวยเนาะ นี่เรามาแวะถ่ายรูปตรงสะพานอันนี้นะคะ เขามีที่จอดรถให้เราได้ลงไปแบบถ่ายรูปด้วยอะแล้วมันสวยมากๆเลยตรงเนี้ย กลับมาที่โรงแรมแล้วค่ะ มาเดินเล่นที่ชายหาดที่โรงแรมกันต่อ ชิลมากทุกคน นี่เป็นครั้งแรกของปาล์มเลยนะคะ ที่ได้มา Okinawa แล้วก็รู้สึกว่าชอบมาก รู้สึกว่าแบบทำไมเราไม่มาที่นี่ตั้งนานแล้ว นี่นะคะ โรงแรมเราใช่ไหม แล้วข้างๆตรงนั้นทุกคนเห็นไหม ตรงนั้นเป็นอควาเรียม จริงๆมันเดินไปได้เลยอะ วันนี้เราก็มาทานร้านอาหารในโรงแรมอีกแล้วค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 5 นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวปาล์มก็จะกลับแล้ว วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว ตอนนี้ปาล์มกำลังเช็คเอาท์แล้วนะคะทุกคน ปาล์มมาแวะที่คาเฟ่ก่อนกลับค่ะ คาเฟ่ชื่อว่าบันตะคาเฟ่นะคะ อ่านถูกไหมไม่แน่ใจนะ ปาล์มเห็นใน Google แล้วมันแบบน่ารักมากอะวันนี้คนไม่เยอะมากนะคะทุกคน
มันเป็นร้านอาหาร
เนี่ยค่ะ ที่นี่เขาก็จะเป็นซุ้มๆข้างล่างตรงนั้นน่ะ ให้เราลงไปนั่งชมวิวทะเลได้อะแต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนลงไปนั่งข้างล่าง นี่นะคะที่ปาล์มสั่งมา สรุปเราก็ตัดสินใจมานั่งข้างล่างนะคะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วอะเนอะจะได้ดูวิวทะเลด้วย อันเนี้ยค่ะทุกคนเครื่องดื่มที่แบบทุกคนต้องสั่งมันจะเป็นเหมือนอิตาเลียนโซดา แล้วก็อันที่เป็นกลมๆสีๆจะเป็นเยลลี่ผลไม้นะคะ ที่เนี้ยน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าทุกคนมา Okinawa ก็แวะมาที่คาเฟ่นี้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ปาล์มก็จะไปสนามบินต่อแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูกันจนจบนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe ให้ปาล์มอ่ะ ก็ Subscribe ให้ปาล์มด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ บ๊ายบาย